ร้านชาบู เซตเล็ก 199 เซตกลาง 299 เซตใหญ่ 399 ปิด อ้าวหวัดดีค่ะ
ร้านปิดแล้วเหรอครับ
ไปเปิดป้ายละ เปิดแล้วค่ะ เปิดแล้วก็เข้าเดอยากได้อะไรเพิ่มเติมสามารถแจ้งทางร้านได้เลยนะคะ
เอาชุดใหญ่ครับ
เฮ้ย อันนี้มันเตาอะไรวะ <laughs> ทำไมไม่เคยเห็น ได้ค่ะ ฉันนั่งรอได้เลยครับ
มีเนื้อหมูเด้งไหม
อันนี้เนื้อเสือร้องไห้ค่ะ
เสือญี่ปุ่นเหรอครับ
เนื้อหมูเด้งไม่มีงับ เสือเขมรค่ะ
ก็ไหนบอกเสือร้องไห้
เสือร้องไห้ที่มาจากเขมรงงไหม โอเค ไม่งงอ่ะ กินละงำงำนั่งรอได้เลยงับ มา2คนนะ
เท่าไรครับ
รับน้ำอะไรคะ ทั้งหมด399 บาทค่ะ
ถ้าวิ่งตามผมทันจะจ่ายเงิน
ปาละ เฮ้ย มันขี่อันนี้มา เราต้องจุก เราต้องจุกปุ๊บ <laughs> เฮ้ย ตามจริงเหรอ จุกไงดีวะเนี่ย ปุ๊บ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 นะเอาล่วงล่วงนะ เฮ้ย คุณเฟลละ คุณเฟลละ ไปแล้ววาย ตามเสือไม่ทันหรอก วันหลังไม่ต้องมาแล้วนะคะ รับสมัครแก๊งนางฟ้า รับเลี้ยงเด็ก แป้งหอมรับเลี้ยงเด็ก อ้าว <laughs> กำลังยืนอ่านป้ายอยู่ มีร้านเบเกอรี่ที่บ้าน11ร้านเบเกอรี่ <laughs> เดี๋ยวพนักงานจะอุ้มผมทำไม ผมมากินเบเกอรี่ เฮ้ย
มีเมนูแนะนำไหมครับ
พนักงานนี่อ๋อบริการดี ไม่ต้องให้ลูกค้าเดินมานะครับ แบกเข้ามาเลย อู้มีคนยิงพูด้วยว่ะเอาเฮ้ยคุณ เมนูแนะนำ เจ้าของร้านอยู่ปะเนี่ย ทำไมมีแต่พนักงาน คนนี้มั้งเจ้าของร้านเป็นผู้หญิงอะ่ะ มีคุกกี้เค้กครับเค้กค่ะ
มีเค้กหมูเด้งไหม
ไม่มีค่ะ
อยากได้เค้กรูปหมูเด้ง
ไม่มีครับ ร้านเบเกอรี่ก็ต้องออกแบบได้ดิ คุณไม่เคยใครถือป้าย อดอปรับเลี้ยงเหรอ ร้านเบเกอรี่ก็ต้องทำอันนี้ได้ดิ ออกแบบที่เขาทำแบบเค้กหมูเด้งอะหรือว่าทำเค้กรูปต่างๆที่แบบเหมือนของจริง มีค่ะแป๊บนึงนะ อ้าวมีว่ะ มีก็คือคุณจะเอาอันนี้มาใช่ไหมเนี่ยไอ้ตุ๊กตาฮิปโปนะ เห็นไหม มีโอเค กินยังไงวะเนี่ย มัน <laughs> เป็นตุ๊กตา เค้กหมูเด้งอะค่ะมี
โอเคครับ
เฮ้ยแต่ร้านมันมีเหมือนตรงเนี้ยออกแบบหรือเปล่าตรงเนี้ย ถ้าใน Brookhaven มีแบบให้ทำเค้กเองนี่ น่าจะสนุก แบบออกแบบเค้กเองไง เพิ่มลูกเล่นใน map หน่อย เอาน้ำอัดลมไหมครับ
ไม่ครับแค่นี้ก็หวานพอแล้ว
30 บาทค่ะ
ถ้าวิ่งตามผมทันจะจ่ายเงิน
ไปละ <laughs> แล้วเสือวิ่งอย่างช้า มันหมอน <laughs> ตามมาจริงเหรอ เฮ้ยอย่าขับรถนะ เฮ้ยนั่นมันขับสเก็ตบอร์ดแล้ว งงงดิ <laughs> ผมอยู่นี่ครับ สวัสดีครับ เห็นปะวะ ไม่เห็นปะ เดี๋ยวผมปีนร้านก่อนนะ คุณตามผมไม่ทัน รับเลี้ยงแฟนค่ะ ขอขนมหน่อยให้หรือไม่ อ้าวให้วะ
รับเลี้ยงเสือไหมครับ
เคตืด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  <laughs> อะไรวะเนี่ย
แปลว่า
อ๋อเรามีกรงพอดี บ้านนี้มีกรงขังพอดีนะครับเฮ้ย ให้ผมอยู่กับแมวพวกนี้อย่างนั้นเหรอ คุณตื่นเช้ามาคุณอาจจะไม่เห็นแมวก็ได้ตืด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  <laughs> พิมพ์อะไรวะเนี่ย
อ่านไม่ออกครับ
เธอเป็นเสือนะจ๊ะ
ใช่
ฉันจะตั้งชื่อนะ
โอเค
ชื่อโครซองนะ <laughs> โครซอง ถ้าจะกินข้าวกินข้าวตรงนี้เลย เนี่ยนะ อะไรวะเนี่ย น้ำกับอาหาร นี่ไงพวกนี้แหละอาหารผมเนี่ย โครซอง
ว่า
ไปโรงเรียนแล้วนะ
ไปด้วยเซ
เค มีโรงเรียนด้วยเหรอ หรือว่าก็ไปโรงเรียนของ Brookhaven ก็เอาคุณเรียนโรงเรียนนี้เหรอ มันเป็นของเด็ก คุณน่าจะโตมัธยมแล้วเนี่ย โรงเรียนเธออยู่ตรงนี้นะ เอามาส่งเราเหรอ
เค
โอ้โห ไม่ดูหุ่นผมเลยเนี่ย ให้ผมมาเรียนโรงเรียนนี้ได้ไง แล้วนี่ใครวะเนี่ย
มีอะไร
สวัสดีเพื่อนใหม่
ว่าเดว่าเด
แล้วไปเล่นไหม
เล่นไหนอ่ะ
เล่น เล่นอะไรล่ะเพื่อน มันมีอะไรให้เล่นฮะแถวนี้ ไปเล่นข้างนอก เล่นอะไร <laughs> เล่นเนี่ยเหรอ
เล่นนี่เปล่าเล่นเสือล่าเหยื่อเธอเป็นเหยื่อแล้วเราเป็นเสือ
เล่น
เธอแค่หนีอย่าให้เราจับได้
เค ผมให้เวลาหนี คุณวิ่งช้านะ
ได้เวลาออกล่า
โคซองมารับแล้ว
นะ
<laughs> ผมยังไม่ได้ไลน์นั่นเลย มันไปไหนแล้วเนี่ย แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมมา
แป๊บหนึ่ง
เฮ้ยเจอแล้ว แกเสร็จตู้ เยี่ย อ้าว เฮ้ยขี้โกง เฮ้ยเข้าบ้านใคร ฮึบจับได้แล้ว
จับได้แล้วอยู่นิ่งๆงำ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 
เราเลิกเรียนแล้วเธอกลับบ้านดี
งำงำเนื้อเธออร่อยดีนะ
ไปไหน ฮึบนี่ โอเคช่างมันเถอะ กลับบ้านดีกว่า เจ้านายผมไปไหนแล้วครับ สวัสดีค่ะ เอาอะไรดีคะ อ้าวเจ้านายเราอยู่นี่พอดี ไอติมสองค่ะ
เอาไอติมรสหมูเด้งครับ
เค เฮ้ยเขาให้เราแล้วปุ๊บ นี่อ๋อรสหมูเด้ง เนื้อมันจะเข้มๆหน่อย ไอติมรสหมูเด้งเอาเรานั่งไปเขาทำไม <laughs> ลองให้
นี่ไงไอติมร้องไห้ทำเบอร์นี่
ขอไอติมแล้ว ไม่ได้นะได้แล้วอ๋อแย่งไปจากมือ กลับบ้านจ้า
เค
อ๋อกลายเป็นรถแล้วอ่ะ ตอนแรกมายังเป็นสกูตเตอร์อยู่เลยไม่ใช่เหรอ เฮ้ยนี่เข้ามาเลย ไม่ต้องเปิดกรง นอนละนอนละ โครซอง ผมนอนแล้วเนี่ยโอ้ยังจะเรียกผมอีก
ว่า
ไป trick or treat กัน เฮ้ยเอาวะ trick or treat เอ้ามีนี้คืออะไรเดี๋ยว1 2 3เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงเพลงเบาๆไปขอขนมกัน
ได้
เปิดประตู อันนี้ มาครับเป้าหมาย
ขอขนมหน่อยครับพี่
เฮ้ยมาแล้วคุกกี้ เฮ้ยนี่เอาวะ
ขอบคุณจ้า
รู้สึกเหมือนอยู่ต่างประเทศ ที่ไทยมีใครไปขอไหม มาขอขนมค่ะนี่บ้านนี้ไม่ล็อกบ้านนะครับ กดกิ่งตรงไหนเนี่ย บ้านไม่มีกิ่ง
ขอขนมหน่อยครับพี่ชาย
คนไทยชัวร์ดูจากเสื้อไม่ครับ
ใจร้ายเกิน
เขาไม่ให้ขนมเราอ่ะเอาไง เล่นมันเลยไหม กลับกัน
ไปแล้วนะเจ้านาย
เออเฮือ เอาลงน้ำดิ อุตส่าห์จะให้ตกน้ำสวนสัตว์เปิด10 โมงปิด8 โมง <laughs> เย็นปะเนี่ย
เจ้านี่ดูน่าอร่อยดี
ห้ามเข้าเสาร์อาทิตย์ร้านปิดอ้าววันนี้มันวันเสาร์ซะด้วยสิ เอาไว้มันอุ้มหมูเด้งไปแล้ว ผมก็อดกินสิไม่เสือสาว
ดูตัวผู้เฟย
คุณไม่ดูหุ่นเหรอเนี่ยโอ้โหกล้ามซะขนาดนี้เอาเหรอเงามันรู้พื้นที่ของหน่วยรบพิเศษบุคคลภายนอกห้ามเข้าแล้วมีใครอยู่บนนั้นคุณกำลังจะเปลี่ยนป้ายใช่ไหมเนี่ย คุณคงไม่ใช่เจ้าของป้ายนี้หรอกเออว่ะ อ้าว <laughs> ต่างชาติซะด้วย เฮ้ยอะไรวะน่ะ อย่าบอกนะว่าพี่หน่วงจะดูดคนขึ้นไปปะ เรามาจากไหนวะอ๋อทำไมผมหาไม่เจอ พี่หน่วงกำลังจะดูดผมไปครับ ดูดไป เฮ้ยลงมาแล้วปึ๊บ นี่เฮ้ยนั่งได้ปะ ไปแล้วครับตอนนี้มีใครไม่รู้มารับผมไปเรากำลังจะไปต่างโลก โอเคไปเจอกันใหม่ เออ ปิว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  ใครเห็นกระต่ายขอร้องให้เลี้ยงถ้าเกิดคุณเลี้ยงคุณจะมีเงิน เฮ้ยอะไรวะเนี่ย งานประกวด เฮ้ยทำไมตัวใหญ่จังอะ ซีซั่นแรกของบ้านแกเลยค่ะปังมากเลิศมากผู้ชนะเลิศนะคะได้แก่04แต่งไว้ก่อนแล้วยอมอะไรเนี่ยอะไรจ๊ะ00 00คือใคร4ค่ะอ้าวแต่งแค่กระโปรงนี่ชูอ่ะ <laughs> ชูถ้วยชูถ้วยยินดีกับเบอร์4นะคะได้เข้ารอบลองลงมาได้แก่03ค่ะแล้วมีกี่คนล่ะมีประมาณอ๋อ1 3 4มี3คนลำดับสุดท้ายฉันว่านางสวยนะแปลกดีส่วนสูงไม่ผ่านเกณฑ์ได้แก่เบอร์002ไหนว่า002ต่อไปเป็นรอบอะไรคะคุณเจสซี่เฮ้ย
ว้าวที่นี่มีแต่คนน่ากิน
คนดังไหม <laughs> คนดังไรฮ่าฮ่าพวกคุณดิคนดังกำลังประกวดมิสแกนอยู่พี่คะซอยหนูหน่อยซอยอะไรซอยอะไร มาเด้ นี่เดี๋ยวซอยให้ยับเลย <laughs> อยากออกช่องพี่ kaitoon FC ค่ะอะไรอะไรผมเป็นแค่เสือแกอยู่ไหนเราเจอคนดัง
คุณรู้ได้ไงว่าผมดัง
อ่ะ <laughs> ดูคลิปอะไรผมยังคลิปนี้ยังไม่ได้ลงเลยเนี่ยคลิปนี้แบบเพิ่งจะลงเราไม่เคยแต่งเป็นเสือมาก่อน
คลิปไหน
พี่ kaitoon ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่เราเสือดาว
วันไหนลงคลิปอีกจะได้ไปเม้น
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
อย่าตัดออกนะอย่าตัดออกนะ แบนคนดังทำไม <laughs> เขาไม่ได้แบนผมตายเอง โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเสือดาวด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
บะบะ